สอดอสไตล์มูฟออนแล้วหลังเลิกรากับแฟนหนุ่ม หลังเลิกรากับแฟนหนุ่มทำเอาเหล่าแฟนๆจำนวนมากรู้สึกเห็นใจยูทูบเบอร์นักธุรกิจสาวคนสวยมากๆสำหรับเส้นได้สอดอสไตหรือพิมดาวแววไทยสงฆ์ โดยล่าสุดเส้นได้ได้ออกมาโชว์ตัวในงานอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่พร้อมให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักที่พังลงอย่างน่าเสียดายงานนี้แม่ลีได้แอบสอนเทคนิคเยียวยาอาการอกหักแบบที่หลายๆคนต่างต้องฮือฮาอีกด้วย โดยสาวเส้นได้ได้อัปเดตชีวิตเธอเอาไว้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในเวอร์ชั่นใหม่ที่กำลังดีแล้วแฟนคลับกลับมารักเยอะมากๆชอบเราในความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ตอนนั้นอาจจะโบ๊ะคนอาจจะไม่ค่อยโอเคแต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นอยู่คนเดียวก็เลยจะแบ๊วๆหน่อยเลิกกันกับแฟนเก่าตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วถือว่านานมากแล้วนะ ช่วงแรกๆก็อยู่ไม่ได้ แต่ตอนนี้ต่างคนต่างมูฟออนได้แล้ว เพราะมีหน้าที่ต่างๆต้องทำไปเติบโตกันคนละเว ตอนนี้มีแต่งานทำแต่งานจนไม่มีเวลาคิดเรื่องหัวใจ มีโอกาสจะ return ไหม ก่อนหน้านั้นอาจจะมีเพราะมีบางอย่างที่รับไม่ได้ไง แล้วมันถึงจุดที่ต้องพอแล้วมันเลยไม่มีทางกลับมาได้แล้วแต่ไม่รู้อนาคต เสียดายเวลาไหม มันก็เสียดายอยู่แล้วเราไม่เคยใช้เวลากับใครนานขนาดนี้ แต่บอกตัวเองว่ามันคือ chapter ใหม่ที่ต้องเรียนรู้ ถ้าผ่านไปได้ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้แล้วเรื่องธุรกิจก็เหลือแค่เซ็นสัญญาเท่านั้น จริงๆเราเคลียร์กันได้ค่ะไม่มีอะไรมากมายพี่เขาแฟร์กับได้เขายอมถอยตั้งแต่แรก เราให้เราทุกอย่างแบบลูกผู้ชาย ตอนแรกทำงานไม่ได้เลยเสียศูนย์4 เดือน เมื่อเราคิดว่าไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้แต่พอปัญหามันมาแล้ว เราต้องลุกขึ้นมาแก้มัน แถมแก้ได้ดีด้วยเลยรู้ว่าเอ้าอยู่ได้นี่ หัวใจตอนนี้เป็นยังไง เราเปิดตลอดเวลคัมแต่ไม่มีเลยศูนย์ทำงานไม่มีวันพักเลยอาจจะเพราะงานด้วยแหละที่ทำให้เราไม่คิดเรื่องพวกนี้ขอบอกผู้หญิงเลยนะคะ สิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้คือไม่มีความรักไม่เป็นไรมีตังก็พอ